สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับประเด็นร้อนแรงในวงการลูกยาง ที่ต้องบอกเลยว่าพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ ใครที่ติดตามดราม่าระหว่างนักตบสาวไทย บีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์ กับแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามคงรู้ดีว่า เรื่องมันใหญ่แค่ไหน แต่วันนี้เรื่องราวทั้งหมดกำลังจะเปลี่ยนไป เมื่อรูปๆ เดียวของน้องบีมทำให้แฟนลูกยางเวียดนามถึงกับต้องกลับลำกันเลยทีเดียว ทุกคนยังจำดราม่าที่บีมพิมพิชยา ถูกแฟนเวียดนามกล่าวหาว่าเล่นสกปรก หลังจบซีเกมส์ 2025 ได้ไหมครับ ที่ตอนนั้นน้องบีมตอบกลับไปสั้นๆ แต่เจ็บจี๊ดว่า "I'm a woman" ฉันเป็นผู้หญิง จนกลายเป็นประเด็นร้อนแรงที่ทำให้เธอต้องเผชิญกับการคุกคามบนโซเชียลอย่างหนักหน่วง แต่วันนี้สถานการณ์มันกลับตาลปัตร เมื่อรูปภาพล่าสุดของน้องบีมในชุดออกกำลังกายสีม่วงพาสเทล ถูกเผยแพร่ลงโซเชียลมีเดีย และสร้างกระแสฮือฮาในเวียดนามอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน รูปของน้องบีมในลุค sporty girl ไม่ใช่แค่สวยธรรมดา แต่เธอมาในชุดที่โชว์รูปร่างที่เฟิร์มและแข็งแรง ทำเอาแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามถึงกับต้องแชร์ และคอมเมนต์กันรัวๆ ชนิดที่ว่าสะเทือนวงการกันเลยทีเดียวครับ และที่น่าสนใจคือบรรดาคอมเมนต์ที่เคยโจมตีเธออย่างหนักหน่วง ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยคำชื่นชมและคำขอโทษ
แต่ก่อนที่เราจะไปดูคอมเมนต์เหล่านั้น ต้องเท้าความถึงอีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่เกี่ยวพันกับเรื่องนี้ นั่นก็คือข่าวลือเรื่องการตรวจเพศของนักกีฬาวอลเลย์บอลเวียดนาม โดยเฉพาะตู้เย็นที่มีกำหนดการมาแข่งชิงแชมป์โลกที่ไทยเป็นเจ้าภาพ แต่จู่ๆเธอก็ขอถอนตัวออกจากการแข่งขันทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในหมู่แฟนเวียดนามเองว่า เธอหลีกเลี่ยงการตรวจเพศหรือไม่ เพราะก่อนหน้านี้ก็มีนักกีฬารุ่นน้องอย่างตู้แช่ ที่ถูกตรวจเพศไปแล้วทำให้เรื่องนี้กลายเป็นแรงหมุนที่ทำให้แฟนๆ เริ่มสงสัยในตัวนักกีฬาของตัวเองมากขึ้น หลังจากที่รูปของน้องบีมถูกโพสต์พร้อมคำบรรยายสั้นๆว่า พิมพิชยาอวดหุ่นแซบสาวสวย คอมเมนต์ก็หลั่งไหลเข้ามาอย่างบ้าคลั่งครับ ซึ่งมีทั้งคอมเมนต์ที่แซวน้องบีมเรื่องประโยค "I'm a woman" และที่น่าสนใจคือ เริ่มมีคอมเมนต์ที่เปรียบเทียบเธอกับตู้เย็น โดยท้าให้ตู้เย็นกล้าใส่ชุดแบบนี้บ้างไหม ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแฟนๆ ชาวเวียดนามเริ่มตั้งคำถามกับนักกีฬาของตัวเองแล้ว กระแสคอมเมนต์ยังคงพุ่งไม่หยุดครับ มีหลายคอมเมนต์ที่ชื่นชมในความสวย และความเป็นผู้หญิงที่แท้จริงของบีมพิมพิชยา และถึงขั้นที่ว่ามีบางคนยอมรับว่านักกีฬาของตัวเองอย่างตู้เย็น ไม่ได้บริสุทธิ์ใจในการลงแข่งทำให้หลายคนหันกลับมาโจมตีนักกีฬาของตัวเองแทนที่จะเป็นนักกีฬาไทยอย่างที่เคยทำมา จุดพีคที่สุดอยู่ที่คอมเมนต์ที่ระบุว่า สงสัยต้องเขียนจดหมายขอโทษที่อยู่ใกล้คนด่าวันด่าคืน จู่ๆก็รู้สึกว่าตัวเองร้ายมาก นี่คือการกลับลำแบบเต็มๆครับ จากที่เคยโจมตีน้องบีมอย่างหนัก ตอนนี้พวกเขากลับสำนึกผิด และยอมรับในความผิดพลาดที่เคยทำไป เพราะข้อมูลที่กระจ่างชัดขึ้นเกี่ยวกับนักกีฬาของพวกเขาเองทำให้พวกเขาต้องทบทวนความคิดใหม่ทั้งหมด และเริ่มเห็นว่าใครคือคนที่ควรได้รับการชื่นชม และสนับสนุนจริงๆ นี่คือปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมากๆ ครับ ที่รูปถ่ายเพียงรูปเดียวของน้องบีม พิมพิชยาสามารถเปลี่ยนความคิด และทัศนคติของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามได้อย่างสิ้นเชิง จากคู่กรณีกลายมาเป็นผู้สนับสนุน สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าความจริงใจและความสามารถที่แท้จริง ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรมากมาย แค่อยู่เฉยๆ และเป็นตัวเอง ความจริงก็จะปรากฏออกมาเองครับ นี่แหละคือสิ่งที่ผู้หญิงที่แท้จริงทำ และเป็นสิ่งที่บีมแสดงให้ทุกคนเห็น